สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ให้กับบัญชี Facebook ของเรา รวมถึงการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ในบัญชี Facebook ของเรานะคะ แล้วก็วิธีการลบหมายเลขโทรศัพท์ออกจากบัญชี Facebook แล้วก็หมายเลขอื่นๆ ให้กับบัญชี Facebook เราได้ค่ะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบแล้วก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ เราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกก็มาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงหน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาที่ขีด3ขีดด้านบน ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ หาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่า คลิกเข้าไปเลยค่ะ การตั้งค่าบัญชีตรงนี้จะเห็นข้อมูลส่วนตัวของเราตรงนี้ ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ หน้านี้ข้อมูลส่วนตัวก็จะเป็นข้อมูลทั่วไป ชื่อ อีเมล หมายเลขโทรศัพท์ของเรา เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่เคยเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มือถือให้กับ Facebook ของเราอะค่ะ เขาก็จะมาที่หน้านี้ ก็ให้เรากรอกหมายเลขมือถือของเราตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มากดที่เพิ่มหมายเลข ระบบเขาก็จะส่ง SMS นะคะ เป็นรหัส 6 หลักอะค่ะ มาให้กับเราตามหมายเลขที่เราป้อนไว้ค่ะ แล้วเราก็เอารหัสตรงนั้นนะคะ มายืนยันตรงนี้นะคะ แล้วก็มากดยืนยันนะคะ ระบบเขาก็เปิดการส่งข้อความตัวอักษรแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มากดปิดตรงนี้นะคะ เรามากดที่หมายเลขโทรศัพท์มือถืออีกครั้งนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ปัจจุบันก็คือหมายเลขที่เราป้อนเมื่อกี้ ยืนยันแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเห็นลบใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการลบหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ออก เราก็สามารถมากดลบตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถมากดเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ ส่วนวิธีการลบก็ไม่ยุ่งยากอะค่ะ ให้เรามากดตรงนี้นะคะ ลบตรงนี้ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่ลบหมายเลข แล้วก็ป้อนรหัส Facebook ของเราตรงนี้ แล้วก็กดลบโทรศัพท์ออกนะคะ เท่านี้ค่ะ เขาก็จะเป็นการลบหมายเลขโทรศัพท์ออกจากบัญชี Facebook ให้เรา คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ ยืนยันหมายเลขแล้วก็ลบหมายเลขโทรศัพท์ออกจากบัญชี Facebook เรา ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มักจะชอบลืมรหัสผ่าน หรือว่า กลัวว่าใครจะมาแฮ็ก Facebook การที่เรามี การยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของเราไว้ในผูกไว้กับบัญชี Facebook ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราสามารถกู้บัญชีของเรากลับขึ้นมาได้ นอกเหนือจากตัวอีเมลที่เราป้อนเข้าไปผูกกับบัญชี Facebook นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ให้กับบัญชี Facebook ของเราอะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ